เหยียบเต็มเท้าเลยนะครับ
ขนาดเป็นแบบนี้ยังไม่ตายเห็นไหม
อ๋อยังไม่ตายอันนี้
ยังไม่ตาย กระดุกกระดิกอยู่
ทำไมมันถึงเกย
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะ เต็มเลยนะครับผม สุดโซนกลางของ หน้าหาดป่าตองเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับผมความสุขก็อยู่รอบตัวเรา สำหรับความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับเพื่อน FC ได้รับได้ชมนะครับ ความสุขตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่แต่แค่อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อน FC ได้รับได้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อน FC มาดูหน้าหาดป่าตอง ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปรากฏการณ์อะไรนะครับผม ก็คือเม่นขึ้นตามชายหาดนะครับผมไปเพื่อนๆไปดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ นี่นะครับจุดที่ขึ้นนะครับผมบางลานะครับผมก็ขึ้นเกลื่อนเต็มนี่ครับ โซนหน้าหาดก็คือถ้าเรามาเที่ยวก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม นี่ครับช่วงน้ำลงนะครับ ช่วงน้ำลงนี่ครับ นี่ครับมันก็ขึ้นก็ค่อนข้างจะอันตรายนะเพื่อนๆนะ อย่าลองนะครับผม นี่ครับดูสีสันเขาก็ดูเหมือนสวยงามนะครับแต่ว่าเขามีพิษในตัวของเขานะครับ นี่ครับ
คนคีบโดนมาแล้วนะครับเต็มที่
นี่ครับ คนที่อยู่ชายหาดนะครับโดนมาแล้วครับผม เหยียบเต็มเท้าเลยนะครับ
นี่ขนาดเป็นแบบนี้ยังไม่ตายเห็นไหม
อ๋อยังไม่ตายอันนี้
ยังไม่ตายนะ กระดุกกระดิกอยู่
ขนาดมีบาดแผลแล้วนะ นี่ครับ ขึ้นเกลื่อนเต็มหน้าหาดป่าตองนะครับนี่เป็นระยะยาวเลยนะครับขึ้น นี่ครับขึ้นเต็มเลยนะครับผม อัน
ไอ้ยาถือไหนพวกยืดปากทำไมไม่มาเก็บวะ
นั้นเขาลงไปนั้นกันเหรอนะ
โอ้ปุ้ยเว้ยระวังเว้ยปุ้ยเว้ยใส่รองเท้าไหมปุ้ย
ไป เขาไปกินกันเหรอ
ไม่ไม่กินแล้วนะ
อันนี้มันคืออะไรคะ
ไหน
นี่ครับ
กินไม่ได้
ก็
ไม่รู้ก็เห็นตัวมันเล็กๆ
เขา เก็บมากองไว้นะครับผมก็ ต้องเอาไปปล่อยตรงเป็นที่น้ำลึกนะครับผมค่อนข้างจะอันตรายนะครับผม
ทำไมมันเกยขึ้นมาเยอะจัง
ยัง
ไม่ทราบมัน
ไม่รู้ว่าจะเป็นปรากฏการณ์อะไรนะครับผม
ไม่รู้ว่าสึนามิจะมาไหม
เอาพี่
ตอนนี้ก็มันเปิด30 กว่าปีผมไม่เคยเห็น
นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับผม ก็มาชมความสวยงามครับ
มันกินได้ไหมอ่ะ อยากกิน อุ้ยมันเรื่องแข็งมาก กินได้เหรอ
นี่ครับ ชมความสวยงามแล้วครับผม แต่เขามีพิษแน่นอนนะครับผม
มีพิษเหรอ ลองดูไหม
ก็ตรงนี้ครับเป็นเข็มเนี่ยลองเหยียบ <laughs> เต็มๆเลย
มันมีอะไรนะ ทำไมมันถึงเกยตื้นอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะ
น่าจะเป็นคิดเซน phenomenon อ๋อใจเห็น
เออ
ปรากฏการณ์อย่างนั้นเหรอ
ว่าจะเป็น water
ไม่รู้ว่าเขาส่งซิกอะไรเราหรือเปล่า
แล้วมันเคยเกิดแบบนี้บ้างไหม
ก็มี มั่งแต่ว่าก็ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
ก็คือชุดนี้คือเป็นตัวใหญ่ที่เรายังไม่เคยเห็นไง มันก็เลยค่อนข้างจะดูแปลก
หนูในทะเลมีอะไรอ่ะ ในทะเลเป็นยังไงตอบมาให้หนูตอบ ว้า
นี่ครับ
โอ้โอ้ยอ่ะ คือฉันอ่ะมันเคยเรียนมาแบบ
ก็หลายตัวนะครับ เพื่อนๆก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับผม เป็นโซนระยะแบบก็คือ โอ้ขึ้นเยอะครับเพื่อนๆนะเต็มตรงบริเวณหน้าหาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่า ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ก็คือเป็นระยะยาวเลยนะครับ อยู่ตรงโซนนั้นนะครับผม บริเวณหน้าหาดป่าตองครับ เนี่ยยังมีเลยครับผมเนี่ย ผมเดินมาก็ยังเต็มเลยนะครับ นี่ค่อนข้างยังเยอะนะครับผม ก็ให้เพื่อน FC ได้ดูแบบระยะใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ ยังขึ้นตาปุ่มตาปิ่มตามในน้ำเลยนะครับเนี่ย ขึ้นเต็มเลยนะครับผม นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้นี่ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่ นี่ครับ ไปเดินดูเรื่อยๆนะครับผม ก็ขึ้นเป็นระยะสัก100 เมตรครับผม ก็เป็นระยะไกลอยู่ ขึ้น <laughs> ไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับ เสียวๆ
อย่าเข้าใกล้มัน
<laughs> ครับ นี่ครับ ก็ขึ้นเป็นจุดโซนกลางของ หน้าหาดป่าตองเลยนะครับ สวัสดีครับ
ดีจ้า
นี่ครับขึ้น แค่ช่วงบริเวณนี้นะครับผม นี่ถ้าว่ามากลางคืนนั้นถ้าไม่เห็นนะเหยียบเต็มๆเลยนะ
เหยียบหน้าใช่ใช่ค่ะชอบที่ใส่รองเท้า
ครับ นี่แสงพระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับผม กำลังแจ่มเลยนะครับ สาดแสงนะครับ เป็นปรากฏการณ์เม่นนะครับผม แสงอาทิตย์สะท้อนครับ เก็บมุมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆนะ ครับ เม่นบางคนเขาก็ว่ากินได้นะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมว่ากินได้ไม่ได้นะครับ ครับ เพื่อนดูนะครับ ก็ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพื่อนๆถ้าว่ามาเล่นน้ำก็คือตอนกลางคืนนี้ถ้าว่าเราไม่เห็นนี่ก็คือเหยียบเต็มๆเลยนะครับ เหยียบก็คือปักลึกเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีความ คล้ายๆเข็มเลยนะครับผมจะเป็นเข็มเลยนะ มีความแข็งนะครับ แข็ง นี่ถ้าว่าเหยียบก็คือเต็มๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ผมลองเอาไม้ดูนะครับ ก็คือเขายังมีชีวิตนะครับยังไม่ตายทีนะครับผม เราจับหงายขึ้นเห็นไหม ระยิบระยับเลยนะครับผม เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เนี่ย นี่ครับ ขึ้นมาเกยตื้นนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเพื่อนๆนะ เนี่ยรุ่นเนี่ยครับเต็มฝ่ามือเลยนะครับ ขนาดไซส์ใหญ่ นี่ขึ้นมาอยู่สูงเลยนะครับผม นี่ก็ยังไม่ตายนะเพื่อนๆเนี่ยระยิบระยับอย่างเนี้ย เกลื่อนเต็มเลยนะครับผม <laughs> ดูมันสวยงามครับ แต่แฝงด้วยอันตรายนะครับ ก็ยัง มีชีวิตครับผม นี่ก็ต้องเอาออกไปปล่อยเป็นที่น้ำลึกนะครับผม ถ้าไม่ปล่อยก็คือต้องเอาไปทำลายฝังนะครับ เพราะว่าถ้าว่าเราปล่อยไว้ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ถ้าเรารู้เรามัดระวังได้ แต่ถ้าบางคนก็ยังไม่รู้ก็ อันตรายครับผม นี่ครับ ก็ขึ้นหลายตัวนะครับผม ก็ทางเทศบาลเขาก็น่าจะ มาทำลายนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเอาไปปล่อยหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็อันตรายนะครับผม นี่ครับ เป็นกองนะครับผม
เขาบอก ไปเดินมา
ครับเก็บไว้เป็นกองนะเป็นกองกองแล้วก็ ต้องรอหน่วยงานนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังขึ้นมาเรื่อยๆอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงโซนบริเวณน้ำลึกนะคือยังไม่แน่ใจนะครับว่ายังมีหรือเปล่านะ ก็คือช่วงนี้น้ำก็กำลังจะซัดขึ้นนะครับ บริเวณน้ำกำลังจะซัดขึ้นนะครับผม ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับผม ไม่ฝังทรายอยู่เหรอ นี่ครับเม่นที่ว่าเป็นข่าวอยู่นะครับผมนี่เพื่อนๆเนี่ยเม่น จับไม่ได้นะครับผม นี่จับเขาไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขามาจากที่ไหนนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาจากที่ไหนเขามาส่งข่าวหรือว่า จะมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยบางคนเขาว่ากินได้กับกินไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ถ้าว่ากินได้ก็คงจะอร่อยนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็คือนะตัวใหญ่ครับใหญ่กว่าเม่นแถวบ้านเรานะครับ เม่นชนิดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามาจากที่ไหนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆรู้ก็บอกด้วยนะครับ
โจงเลยอ่ะ
นี่ครับเกลื่อนเต็มเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่เกลื่อนเต็มเลยครับ นี่มีแต่เม่นเลยครับผม เนี่ย สีสันนี่สวยเลยครับนี่ดูสีเขาครับ โอ้ สีสันสวยมากครับผมลอยน้ำ ใหญ่เท่ากับฝ่ามือเลยนะครับ เนี่ย คือเท่ากันหน้าคนเลยนะครับผมนี่ ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก ขึ้นเกลื่อนหน้าหาดป่าตองนะครับผม ขึ้นเต็มเลยครับบริเวณโซนนี้นะครับผมเขาก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะใช้ความระมัดระวังนะครับอย่านะครับ อย่าทดลอง ว่า หนังเราเหนียวนะครับห้ามเลยนะครับผม ไม่ใช่จะถอดรองเท้าแล้วไปเหยียบเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยนะเต็มๆเลยนะเพื่อนนะอย่าทดลองนะ คือเขามีความแข็งนะครับเนี่ยยืดหยุ่นได้นะครับ เขาจะยืดหยุ่นเลยนะครับผม เนี่ยอย่าทดลองนะครับผม เขามีพิษในตัวของเขาครับ เพราะช่วงนี้หาป่าตองก็ค่อนข้างจะขึ้นบ่อยนะครับสลับเม่นนี่ครับผม เนี่ย โอ้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่ก็ฝ่ามือผมเลยนะครับผมเนี่ยใหญ่มากใหญ่มากตัวเนี้ย ก็เข้ากับใบหน้าเลยนะครับใบหน้าคนเราเลย ใหญ่ นี่ครับบริเวณโซนหน้าหาดนี้ครับขึ้น ยอด มีแต่เม่นทั้งนั้นครับผม ดูสีสันเขาสวยนะครับ <laughs> เนี่ย ยังดิ้นกันแนวกันแนวอยู่นะครับผมเนี่ย ยังดิ้นอยู่เลย ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ก็ต้องรอหน่วยงานนะครับ จัดการนะครับผม นะครับเมื่อกี้เป็นกองเลยนะครับน้ำก็เริ่มซัดขึ้นมานะครับผม นี่ก็น้ำเริ่มขึ้นมาถึงแล้วครับตรงโซนนี้ครับ เกลื่อนเต็มเลยครับผมหน้าหาดนะครับ เกลื่อนเต็ม นี่ครับมีคนมาดูเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังมาดูอยู่ ครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยวชมหน้าหาดป่าตองก็ นี่ครับมาเจอเม่นนี่ก็ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ก็คือเขาค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่าเขามีหนาม ป้องกันตัวเองครับผมถ้าว่าชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาถ่ายตั้งแต่ มันเปิดฝาใช่ไหมแล้วก็เอาสีดำๆออกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
เออ มันเปิดฝา พอแล้วก็ย่าง นี่
ย่าง
ไม่ต้องใส่ไข่เธอไปย่างอย่างนี้ถ้าเธอล้างเสร็จเก็บมันไปโดน
เคยกินไหมคะนี่
พี่เคยกินพี่เก็บพี่กินอยู่
นี่ครับคนการันตีนะครับผม
อร่อยตัวนี้นะอร่อยอยู่
นี่คนเคยกินคนเคยกิน
ครับ
อันนี้กินได้ค่ะตัวนี้กินได้
เม่นครับผมเม่น
ไม่นี่แบบแข็ง
มันมาได้ไงอ่ะ
แบบเข้า
มันก็โดนคลื่น ครับ
กินได้ด้วยเหรอ
ก็แล่หนังมันออกก่อน
กินได้ครับกินได้
แล้วอันนี้ปลาย่างยังไม่
แล่ขนออก
เอา
จะมารังสรรค์ว่ากินได้ไม่ได้นะครับผม
สุดยอดไปเลยครับ
ได้ไม่ได้ตอนนี้ก็คือเต็มถังแล้วนะครับผม
ทีมงาน อูนีทีมงานอูนี
สุดยอดไปเลยครับ
ขาดแต่น้ำจิ้มครับผม
ไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆนะ
ก็เดี๋ยวต่อ
ไม่ได้มานานๆมันจะ
EP หน้านะครับผมก็
วันนี้เป็นวันที่โชคดีกินเลยได้จ้ะ
มาว่ากินได้ไม่ได้เดี๋ยวคอยติดตามคลิปนะครับผมขอบคุณมาก
อูนี
เข้า
ครับปากไปแล้วครับผม